ถ้ามันเจอปัญหาตรงที่หนอนกินเนี่ยนะมันมันจะกระทบที่ว่าไม่มีลูกเลยเขาจะกินเลยไปเลยไปให้ฉีดยาก็ไม่อยู่เพราะมันเป็นใยอยู่ ค่ะป้าม้วยนะคะ นี่สตชค่ะศูนย์เรียนรู้ตำบลวัดแก้วค่ะ เราต้องดูก่อนนะว่ามันมีไหมมันจะมีมาปลายฝนต้นหนาวต้องสำรวจนะเดินสำรวจดูก่อนว่ามันมะพร้าวเนี่ยมันเป็นตัวไอตัวหนอนกินใต้ใบอ่ะมันจะกินใต้ใบแก่เออตรงนั้นเราก็เอาแตนเบียนมาเบียนเลยเราปล่อยเพราะเราเลี้ยงของเราไว้อยู่แล้ว ทีนี้เราปล่อยปล่อยไปมันก็จะไปเบียนไปไปเบียนหนอนถ้าเราฉีดยานะเข้าไม่ถึงค่ะเข้าไม่ถึงเพราะมันเป็นใยอยู่ใต้ใบหมดเลย ชุบน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งต้องเป็นน้ำผึ้งแท้นะคะเนี่ยต้องเป็นน้ำผึ้งแท้ค่ะ แล้วก็เอามาใส่ นี่ใส่หนอน นี่ หนอนกล่องหนึ่งสิบตัว ไอ้นี่ ไอ้นี่ปล่อยวันที่เจ็ด ยัง เพิ่งเป็นไข่ เนี่ย แต่ตัวนี้ฟักแล้วพร้อมปล่อย ปล่อยได้เลยวันนี้ถ้าจะปล่อยปล่อยตอนเย็นหรือว่าตอนเช้า อากาศดี
ผมเอาแตนเบียนไปปล่อย ก็มันเริ่มใบมะพร้าวที่แห้งมันก็เริ่มหายไปก็มันประสิทธิภาพก็ ก็ก็คิดว่าดีฟ้าใช้ยาฆ่าแมลง
ผมปลูกไว้สามสิบกว่าไร่ ก็ใช้ตัวจันเบียร์ตัวนี้เพื่อกำจัด หนอนหัวดำนะครับแล้วก็กำจัดแมลงในสวนมะพร้าวเพื่อที่จะ ลดสารเคมีเพราะว่าตอนนี้ทางรัฐบาลก็ห้ามใช้สารเคมี ก็เลยใช้ตัวจันเบียร์ตัวนี้ไปกำจัด หนอน ทำอย่างเงี้ยอยู่ทั้งปีเลยนะครับเพราะว่าถ้าไม่ทำอย่างนี้แล้ว แล้วมัน ลดต้นทุนด้วยนะครับตัวจันเบียร์นี่กล่องละสิบบาทเอง ถ้าหากใช้สารเคมีนี่ฉีดทิ้งเป็นพันๆ
<laughs>